สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ผมนักเรียนเดินเรือธีรไนย นนทนำนะครับ ชั้นปีที่4/6ฝ่ายช่างกลครับ
ผมนักเรียนเดินเรือธนกรเทศสายครับปี4/6ฝ่ายช่างกลครับ
วันนี้นะครับผมสองคนจะมาพูดถึงสื่อการสอนที่พวกผมจัดทำขึ้นครับ เกี่ยวกับการอ่าน flow diagram ครับ
ครับ flow diagram นะครับมีอยู่ 2 อย่างนะครับที่พวกผมศึกษามาก็คือ Oily Water Separator นะครับแล้วก็ Oil Purify ครับ
ครับเดี๋ยวเชิญรับชมได้เลยครับต่อไปเรามาพูดถึงหลักการอ่านไดอะแกรมกันเลยครับ
หนึ่งนะครับต้องมีความเข้าใจในสัญลักษณ์ต่างๆนะครับสองก็คือต้องรู้จักสัญลักษณ์ของวาล์วประเภทต่างๆครับ
ครับสามก็คือรู้จักทิศทางการไหลของของเหลวภายในท่อครับสี่ก็คือรู้หลักการทำงานเบื้องต้นของเครื่องจักรนะครับ
Oily Water Separator Piping Layout.
เส้นทางการไหลของน้ำมันที่ต้องการแยกออกจากน้ำเข้าไปสู่ Oily Water Separator มีดังนี้ น้ำท้องเรือต่างๆ ที่มีน้ำมันผสมอยู่ จะถูกดูดโดย Oil Bilge Pump ซึ่งก่อนจะเข้า Oil Bilge Pump จะต้องผ่านกรองหนึ่งตัวก็คือฟิลเตอร์ ต่อไป Oil Bilge Pump จะทำหน้าที่ในการส่งของเหลวนั่นก็คือน้ำมันไปยังส่วนต่างๆ แต่หลักๆแล้วจะส่งไปที่ Oily Water Separator และส่วนต่างๆ ดังรูป ต่อไปเราจะมาดูทิศทางการไหลของน้ำและน้ำมัน ที่ผสมกันอยู่ในระบบ Oily Water Separator เบื้องต้นกันนะครับ ในการ separate น้ำมันนี้นะครับ จะแบ่งเป็น 2 ขั้นตอนหลักๆ ก็คือ First Stage และ Second Stage นะครับ ใน First Stage จะใช้หลักการแยกของ Gravity นะครับ ส่วน Second Stage จะใช้หลักการของ Coalescing Filter นะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ สิ่งที่จะไหลเข้ามาในระบบเลยก็คือน้ำนะครับ น้ำในที่นี้ก็คือน้ำทะเลนะครับ ซึ่งถูกดูดผ่าน bilge pump นะครับ ก็น้ำทะเลนี้จะทำการไล่อากาศนะครับ และสิ่งสกปรกต่างๆใน First Stage และ Second Stage นะครับ และจากนั้นจะทำการปล่อย overboard ออกไปนะครับ หลังจากนั้น bilge pump จะทำการปั๊มน้ำท้องเรือนะครับ ที่อยู่ในท้องเรือนะครับ เพื่อนำมาเข้าสู่ระบบ Separate นะครับ เพื่อที่จะทำการแยกน้ำมันในขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อทำการ Separate ในขั้นตอนแรก และต่อไปจะส่งไปยังในขั้นตอนที่ 2 นะครับ ซึ่งเมื่อทำการ Separate เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะปล่อยน้ำออกไปจากระบบ Separate นะครับ โดยการปล่อยไปที่ Overboard นะครับ เราจะทำการปล่อยน้ำที่ Separate เรียบร้อยแล้วออกนอกตัวเรือได้ในอัตราที่ 15 ppm นะครับ ก็คือน้ำมันอยู่ในน้ำ 15 ต่อ 1 ล้านส่วนนะครับ เมื่อน้ำมันที่ปล่อยออกเกิน 15 ppm นะครับ หรือเช่น 16 ppm นะครับ ระบบจะทำการแจ้งเตือนนะครับ โดยที่ alarm จะส่งไปที่ห้องควบคุมนะครับ ห้องควบคุมจะทำการสั่งปิดวาล์ว overboard นะครับ และทำการเปิดวาล์วของ bilge tank แทนนะครับ เพื่อที่จะหยุดระบบการปล่อยออกนอกตัวเรือนะครับ ท่านผู้ชมพอจะทราบไหมครับว่า Oily Water Separator คืออะไรนะครับ และมีหลักการทำงานอย่างไรบ้าง ครับ ผมจะพาไปทำความรู้จักกับเครื่อง Oily Water Separator นะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ Oily Water Separator นะครับ คือเครื่องที่ใช้แยกน้ำมันออกจากน้ำครับ จากนี้นะครับยังสามารถใช้ในการแยกสิ่งปนเปื้อนต่างๆ ในน้ำได้ครับ สารปนเปื้อนที่พูดถึงเบื้องต้นนะครับ ก็คือสิ่งปนเปื้อนที่อยู่ในน้ำที่ได้จากการทำความสะอาด หรือการรั่วของน้ำมันนะครับ หรือการล้างเครื่องต่างๆ ที่เราใช้ทำความสะอาดกันนะครับ Oily Water Separator นะครับ ประกอบด้วยส่วนประกอบที่สำคัญพื้นฐาน 3 อย่างก็คือนะครับ 1นะครับก็คือตัวกรองหรือฟิลเตอร์นะครับ2นะครับก็คือชุดตรวจสอบหรือเซนเซอร์นะครับ3นะครับตัวควบคุมปริมาณน้ำมันในน้ำนะครับก็คือ control นะครับ เครื่องแยกน้ำมันทุกชนิดนะครับจะมีความแตกต่างกันไปนะครับตามกลไกหรือการออกแบบของผู้ผลิตนะครับ แต่ยังคงมีหลักการเดียวนะครับที่ใช้เหมือนกันนะครับก็คือความหนาแน่นของน้ำที่มีมากกว่าน้ำมันนะครับ น้ำมันจะลอยอยู่เหนือน้ำเสมอนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับหรือว่า first stage นะครับจะยังไม่สามารถแยกตะกอนได้นะครับจะสามารถแยกได้แค่น้ำมันที่ปนอยู่ในน้ำนะครับ ส่วนตะกอนจะสามารถทำการแยกได้ในขั้นตอนที่2นะครับก็คือ second stage นะครับ ในขั้นตอนที่2นะครับจะมีการตรวจจับสิ่งตะกอนต่างๆนะครับ ซึ่งเมื่อตรวจจับเรียบร้อยแล้วและน้ำสะอาดแล้วนะครับจะทำการส่งออกไปยัง overboard นะครับ ในกรณีที่มีการระบายออกมากกว่า 15 ppm นะครับ ตัวตรวจสอบปริมาณน้ำมันนะครับหรือเซ็นเซอร์นะครับจะตรวจสอบและตรวจจับและส่งสัญญาณไปยังมอนิเตอร์นะครับในห้อง ECR นะครับและสั่งการหยุดการไหลของน้ำออกนอกตัวเรือนะครับโดยจะปิดวาล์วโดยอัตโนมัติครับ
ระบบต่อไป Fuel Oil Purify Fuel Oil Purify มีส่วนประกอบหลักๆ ดังนี้ ต่อไปจะพูดถึงทิศทางการไหล และหลักการทำงานเบื้องต้นของ Fuel Oil Purify การทำความสะอาดน้ำมันหล่อลื่นหรือน้ำมันเตาทำได้ด้วยเครื่อง Purify ทำหน้าที่ควบคู่กับสารช่วยอื่นๆ เพื่อให้ได้กระบวนการทำให้บริสุทธิ์และประสิทธิภาพที่ดีขึ้น ทำให้เราเข้าใจส่วนประกอบต่างๆ ที่เป็นส่วนหนึ่งของระบบกรองน้ำมันเชื้อเพลิง ระบบทำความสะอาดน้ำมันประกอบด้วยฟีดปั๊มซึ่งจ่ายน้ำมันไปยังเครื่องเพียว ปั๊มสามารถเป็นอิสระหรือติดกับเกียร์ปั๊มที่ติดตั้งอยู่บนเครื่องเพียว สำหรับการจัดเรียงเกียร์ปั๊มที่ติดมากับเครื่องควรใส่เป็นชนิดการขับเคลื่อนด้วยเกียร์ สำหรับเครื่องเพียวที่ขับเคลื่อนด้วยสายพานจะใช้เกียร์ปั๊มอิสระ ซึ่งโดยปกติจะเป็นเกียร์ปั๊มชนิดเฟือง จะมีวาล์วทางดูดสำหรับปั๊มซึ่งปิดอยู่ตลอดเวลาเมื่อไม่ได้ใช้เครื่องเพียว เกียร์ปั๊มได้รับการออกแบบให้มีช่องว่างภายในที่ชิดสนิท ถ้าทางเข้ามีวัสดุแปลกปลอมอาจทำให้เกิดความเสียหายหรือสึกหรอได้อย่างรวดเร็วต่อส่วนประกอบของปั๊ม ด้วยเหตุนี้ชุดกรองจึงติดตั้งที่ทางดูดของปั๊มเพื่อช่วยทำความสะอาดระบบไม่ให้มีสิ่งแปลกปลอมเข้ามา น้ำมันจากปั๊มจะแยกตัวผ่านเครื่องฮีตเตอร์ ซึ่งน้ำมันจะได้รับความร้อนเพื่อการแยกตัวที่ดีขึ้น เครื่องฮีตเตอร์ไฟฟ้าหรือสตีมฮีตเตอร์สามารถใช้เพื่อวัตถุประสงค์อื่นๆ สตีมฮีตเตอร์จะมีการแลกเปลี่ยนความร้อนแบบ shell และ tube น้ำมันที่เข้าฮีตเตอร์จะถูกทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น เพื่อนำไปใช้ในการ purify การไหลของสตีมภายในท่อซึ่งให้ความร้อนแก่น้ำมันจะมีวาล์วควบคุมแบบนิวเมติกติดอยู่ ซึ่งควบคุมการไหลและอุณหภูมิของน้ำมันเตา อุณหภูมิของน้ำมันจะถูกตรวจสอบอย่างต่อเนื่องด้วยเครื่องทำความร้อนโดยชุดเทอร์โมเซนเซอร์ เซนเซอร์จะส่งสัญญาณเอาต์พุตไปยังแผงควบคุม ชุดควบคุมหลักจะเปิดหรือปิดวาล์วของสตีมเพื่อให้ได้อุณหภูมิที่ต้องการ โซลินอยด์วาล์วจะใช้ลมในการควบคุมการเปิดหรือปิดของระบบ น้ำที่จ่ายให้กับเครื่องกรองผ่านโซลินอยด์วาล์วจะมีขดลวดกระแสไฟฟ้าที่ก้านวาล์ว เมื่อกระแสไฟฟ้าถูกจ่ายให้กับขดลวดมันจะสร้างสนามแม่เหล็กออกมา ซึ่งจะเลื่อนวาล์วให้กับแรงสปริงเพื่อให้เปิดวาล์ว เมื่อหยุดจ่ายกระแสแรงสปริงจะปิดวาล์ว วาล์วขดลวดแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นวาล์วนิรภัยที่ควบคุมด้วยแม่เหล็ก ในกรณีที่กระแสไฟฟ้าขัดข้องแรงสปริงจะทำให้วาล์วปิด น้ำที่ใช้ในระบบ Purify มีอยู่ 2 แบบที่ควบคุมโดยโซลินอยด์วาล์วคือ น้ำที่ใช้ในการ operate และน้ำที่ใช้ในการ desludge น้ำที่ใช้ในการ operate จะเข้าทางด้านบนของ Purify ส่วนน้ำที่ใช้ในการ desludge จะเข้าทางด้านล่างของ Purify ท่อทางด้านล่างจะส่งน้ำที่มีแรงดันสูง ซึ่งมี 2 ฟังก์ชัน สำหรับการปิดโบว์เพื่อเริ่มการทำความสะอาด สำหรับการเปิดโบว์เพื่อเริ่ม desludge เมื่อไฟสถานะทางด้านซ้ายเป็นสีเขียว แสดงว่าโซลินอยด์เปิด น้ำจะขึ้นไปทางด้านบน คือน้ำปิดผนึก จะทำให้เริ่มกระบวนการ Purify น้ำ sealing เป็นน้ำที่ผสมระหว่างน้ำกับน้ำมัน ซึ่งจะกำหนดประสิทธิภาพในการ Purify ซึ่งจะถูกจ่ายก่อนและหลังการ desludge และเริ่มทำการป้อนเข้าไปใหม่ ข้อใดคือสัญลักษณ์ของ Screw Down Non Return Valve คำตอบคือ ข้อคอควาย 2. ข้อใดคือสัญลักษณ์ของปั๊ม คำตอบคือ ข้อกอไก่ ข้อที่ 3 สัญลักษณ์นี้คือวาล์วอะไร คำตอบคือคอควาย Solenoid Valve ข้อ 4 Solenoid Valve ใช้ระบบอะไรในการเปิดวาล์ว คำตอบคือขอไข่ระบบนิวเมติก ข้อที่ 5 น้ำที่เข้าไปใน Purify คือน้ำที่ใช้ทำอะไร คำตอบคือกอไก่ใช้ทำ Operating และ Desludge